วาทกรรมไม่มาแล้วหลาว บุญคุณอุปถัมภ์ ไม่อยากที่จะให้เป็นบุญคุณอุปถัมภ์ในการเอาของไปช่วยเหลือประชาชน เฮ้ย มึงรู้ไหมว่าน้ำท่วมมันเขาไม่มีของจะกิน ไม่มีอาหารจะกิน เครื่องใช้อะไรก็ไม่มี ไฟก็ไม่มีใช้ ตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือไม่ใช่ไปลงนามเอาตีนไปแชร์แล้วบอกว่ารวมทุกข์รวมสุข นี่เหรอหัวหน้าพรรค เทง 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 จบกัน
นี่เรื่องหัวหน้าพรรคเท่งเท้ง เอ้ย เก่งแต่วาทกรรมนะเก่งแต่วาทกรรมไอ้หนี เออ ถนัดแต่ข้อรับบริจาค ถนัดแต่ข้อรับเงิน แต่ไม่เคยคิดจะช่วยเหลือคนอื่นเลยนะ เอาเท้าไปจุ่มน้ำแล้วก็ว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขนี่ ประชาชนด่าอีกแล้วฮะ นะ ประชาชนด่าไอ้เท้งเต้งนะ เออ